ช่วง Health Talk สนับสนุนโดย ยาน้ำแก้ไอผสมมะขามป้อมสูตรเย็นและยาน้ำแก้ไอผสมมะขามป้อม บริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยจำกัดบริษัทร่วมทุนขององค์การเภสัชกรรม โรงพยาบาลรามคำแหง
กลับมาคุยกันต่อในช่วง Health Talk นะคะ และตอนนี้เราสองคนก็อยู่กับคุณหมออุทัยพันธิตพงศ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการขยายหลอดเลือดหัวใจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอคุณหมอก็ดีแล้วพี่ยุ้ยบอกผมว่าไอ้เส้นเลือดหัวใจอุดตันเนี่ยมักเกิดกับผู้ชายจะเกิดตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ผู้ชายจะเกิดเร็วกว่าผู้หญิง ในผู้หญิงเนี่ยโชคดีว่ามีฮอร์โมนเพศช่วยทำให้หลอดเลือดเขาเนี่ยเสื่อมช้ากว่าเรา นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่น เช่นผู้ชายจะใช้ชีวิตโลดโผนกว่าสูบบุหรี่บ้างกินอาหารที่ทำลายสุขภาพมากกว่า
คุณหมอคะแล้วโรคเส้นเลือดอุดตันเนี่ยสาเหตุเกิดได้จากอะไรบ้างคะ
อายุมากขึ้นเส้นเลือดจะเริ่มมีการเสื่อมของผนังหลอดเลือด หลังจากนั้นพวกตะกันไขมันเซลล์ที่เกี่ยวกับการอักเสบมันก็จะไปทำลายตัวผนังหลอดเลือดตามวัย พอมันทำลายมันก็จะเกิดการสะสมของตะกันทำให้หลอดเลือดมันตีบตันมากขึ้นเรื่อยๆ การอุดตันเนี่ยมันมีสองแบบ แบบหนึ่งมันเป็นแบบเรื้อรังค่อยเป็นค่อยไป แต่ที่น่ากลัวกว่าก็คือมันเฉียบพลัน อุดตันแล้วตะกันอันนี้มันปริออก พอมันปริออกแล้วมันเกิดลิ่มเลือดเข้าไปอุดกระทันหันทำให้เลือดไม่เข้าไปเลี้ยงหัวใจในตำแหน่งที่ถัดจากรอยตีบตันอันนั้นเลย ถ้าเป็นตำแหน่งที่สำคัญหัวใจจะหยุดเต้นทันที
ผู้ป่วยโรคนี้จะมีอาการยังไงบ้างครับ
จะมีการเจ็บหน้าอกแบบแน่นๆขึ้นมาเฉียบพลันทันทีทันใด
ค่ะ
อาจจะบางคนเจ็บครั้งแรกในชีวิตก็เสียชีวิตเลย
แล้วโรคนี้มีวิธีการรักษายังไงบ้างคะคุณหมอ
เราก็ต้องไปละลายก้อนเลือดอันนี้ออกให้ได้ ทำบอลลูนเข้าไปขยายหลอดเลือดที่เฉียบพลันในเวลาเร่งด่วนภายในหนึ่งชั่วโมง การรักษาวิธีที่สองโดยการให้ยาละลายลิ่มเลือด ผมก็มีตัวอย่างคนไข้เข้ามาด้วยอาการเจ็บหน้าอกรุนแรงเฉียบพลัน พอให้ยาละลายลิ่มเลือดไปช่วงแรกดีขึ้น แต่หลังจากนั้นคนไข้ก็ช็อกซ้ำหัวใจหยุดเต้น
อืม
โชคดีที่คุณหมอก็ให้ยาละลายลิ่มเลือด มันเปิดไปได้ส่วนหนึ่ง มีทางให้เลือดไปบ้าง แต่มันก็ยังตีบอยู่เยอะ เพราะมันละลายไอ้ส่วนที่เป็นตะกันแข็งไม่ได้ เราก็ทำการขยายตรงส่วนนี้ไม่กี่วันจะได้กลับบ้าน
และข้อดีของการรักษาล่ะคะ วิธีไหนดีกว่ากัน
วิธีที่ดีที่สุดก็คือทำบอลลูน ถ้าเป็นวิธีการใช้ยาสลายลิ่มเลือดได้ผลประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าเรารักษาเสร็จแล้วเนี่ยผู้ป่วยสามารถกลับมาเป็นโรคเดิมได้อีกไหมครับ
โรคนี้ไม่มีคำว่าหาย เราเพียงแต่แก้ตรงจุดที่เป็นจุดสำคัญ การให้ยาเพื่อป้องกันไม่ให้อุดตันซ้ำ ควบคุมความเสี่ยง คนไหนสูบบุหรี่ก็ต้องเลิก ไปออกกำลังกาย ก็จะทำให้โอกาสที่จะเป็นซ้ำลดลงไปตามลำดับ
และอย่างนี้หลังการรักษาแล้วเนี่ยต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
หกเดือนแรกห้ามขาดยา เพราะว่ามันอาจจะมีการอุดตันซ้ำจากลิ่มเลือดได้อีก
ยิ่งฟังยิ่งน่ากลัวเนี่ยเรามีวิธีการไหมครับไม่ให้เป็นโรคแบบนี้ครับ
รักษาสุขภาพนะครับ น้องกินอาหารที่มีประโยชน์เสริมสร้างกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าปล่อยให้หุ่นอย่างผมเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยดีครับ
ค่ะ
ถ้าคุณมีอาการเตือนเจ็บหน้าอกเจ็บแบบแน่นๆนะครับเรื้อรังอยู่เรื่อยๆ ก็ควรจะไปตรวจ การที่มีหลอดเลือดหัวใจตีบตันแบบน้อยๆเรื้อรัง ก็เป็นบ่อกเกิดที่ทำให้เกิดการตีบตันแบบเฉียบพลันได้
ได้ฟังแบบนี้นี่ผมสัญญาเลยครับว่าผมจะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอย่างดีเลยครับ
ดีแล้วค่ะอ่านเพราะว่ายิ่งเราแข็งแรงมากเท่าไหร่นะคะโรคภัยก็ไม่ถามหาแน่นอนวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราชาวคลับสุขภาพค่ะขอบพระคุณค่
ขอบคุณครับ
คุณครับ
ะ ขอบคุณอ่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเพราะช่วงหน้าคลับ Recommend รออยู่ค่ะ
ช่วง Healthy Melody
สวัสดีครับคุณผู้ชม แชทกันไปทั้งวันมันจริงๆ ก็คุยกันนุ้งกันนิงนั่งคุยยาวๆกันไป รู้สึกตัวอีกทีก็ปวดหลังจนแทบตาย ถ้าใครช่วยได้ ช่วยบอกกับผมที ง่ายๆครับ เพียงผสมขิงกับน้ำเล็กน้อยให้ข้นพอประมาณ และทาส่วนผสมขิงที่ได้ลงบนหลัง โดยเฉพาะบริเวณที่มีอาการปวดให้นวดเบาๆให้ทั่ว และพักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด แล้วชโลมน้ำมันยูคาลิปตัสลงบริเวณที่มีอาการปวดหลังอีกครั้ง แล้วนวดต่ออีกเล็กน้อย อาการปวดก็จะบรรเทาไปแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ มาพบกับผมและเคล็ดลับดีๆ ในช่วง Healthy Melody สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
โอ้โหมีความสุขมากเลยค่ะ แล้วก็มีความสนุก
ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ทั้งกายและใจ
พี่ยุ้ยน่ารักมาก
ฝีมือทำอาหารของคุณป้ายุงเนี่ยสุดยอดจริงๆนะ
ในวันนี้ที่มาเนี่ยคุ้มค่ะ
อยากให้มีต่อๆไปทุกๆปีค่ะ